ปฏิทินจีนเฮงมาแล้ว59ได้เน้นๆ สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปฏิทินที่ผมได้มานะฮะเป็นต้นฉบับนะครับเป็นฉบับแรก ที่ผมนะครับนำมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมพามาดูหน้าปกฉลากนะฮะก็จะมีในส่วนของบอกนะครับวันดีนะครับวันไหนวันดี นะครับท่านผู้ชมครับ หนูก็เลยจะหยิบเรื่องราวนี้นะฮะมาฝากนะครับ สถิติปีที่ผ่านมานะครับก็คิดเป็น เปอร์เซ็นต์นะครับ88%กันเลยทีเดียวนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูฤกษ์นะครับฤกษ์ไหว้นะครับ ชัย ซึ่งเอียนะครับประจำปี 2565 นะครับวันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะฮะ ทิศโชคลาภก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะฮะท่านผู้ชม เวลานะครับก็คือที่นะครับ ที่ การเชื่อของนี่นะครับคนจีนนะครับก็คือ 00.01 นะครับแล้วก็ 01.00 นะครับตัวนี้นะครับตรงกับวันตรุษจีนพอดีนะครับเฉพาะในปฏิทินนี้เท่านั้นนะครับหน้าปฏิทินนะครับ อันดับที่ผมได้มานะครับสิ่งแรกๆเลยนะครับ ก็คือนี่นะครับถ้าใครมองดีนะครับงวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า65นะครับกับ95นะฮะก็เป็น ตัว6กับตัว9นะครับก็เป็นตัวเดียวกันนะครับถ้าจับดีดวงดีก็ถือว่าได้โชคได้ลาภกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ ทำภาพ นะครับมาฝากทุกท่านนะครับเป็นภาพนี้นะฮะเป็นภาพที่ มองเห็น ลูกศรนะครับชี้ไปดังนี่นะครับทางทิศ ใต้และที่บนนะฮะก็คือ59นั่นเองนะท่านผู้ชม แล้วนะครับผมก็จะพามาแปลนะครับและวิเคราะห์ กันนะครับเน้นๆเลยนะครับในฉบับนี้นะฮะท่านผู้ชม ก็ถือว่านะครับในงวดต่อไปนะครับตัวเลขก็ค่อนข้างที่จะ ออกไปทาง0นะครับแล้วก็1แล้วก็7นะฮะ ผมก็เลยนะครับคิดวิเคราะห์นะครับในนี้นะครับมาฝากทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลนะครับแนวทางนะฮะท่านผู้ชม ถ้าจะเสี่ยงโชคนะครับก็เสี่ยงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็เอาแค่ใบเดียวนะครับถ้าเรามีโชคนะครับก็ถือว่าได้นะฮะ ก็นะครับอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะฮะท่านผู้ชมดูถึง นะครับขีดจำกัดนะฮะท่านผู้ชม ก็นะครับหน้าปฏิทินนะฮะก็จะมีในส่วนของเป็นเลข1นะฮะแล้วเหมือนมีกับ คนจีนนะครับเป็นผู้หญิงและผู้ชายนะครับถือเป็นภาษาขึ้นมานะฮะนี่นะฮะท่านผู้ชม ผมก็สรุปออกมานะฮะ เป็น047นะครับ740 04แล้วก็47 74 01 10นะฮะ และต้องขอนะครับสวัสดีเป็นภาษาจีนด้วยนะฮะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะฮะหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมด